เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กับปืน K ทู C EBR นะครับผมเนาะ นั่นก็คือปืนเนี้ยอ่าว่าได้เรื่องของปืนกระบอกนี้นะครับ ตัวเกมได้มีการเอาเอ่อ เอากล่องสุ่มของปืนตัวนี้เข้ามานะครับผม ก็คือถ้าเราเก็บชิ้นส่วนครบ สามร้อย ชิ้น เราสามารถเอาไปแลกปืน K ทู C นะครับ K ทู C EBR เนี่ยถาวรได้เลยนะครับผมเนาะ สามารถเอาไปแลกได้เลยนะครับผมเนาะ ทีเนี้ยสำหรับคนที่ต้องการจะเปิดเอาหรือจะแลกหรือก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยสามารถดูคลิปนี้ได้นะครับผมเนาะ ก็คลิปนี้ผมจะเอาปืนเนี้ยไปเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดู แล้วก็ดู status กันตามปกตินะครับผมเนาะ ดูสเตตรง status มีค่าอะไรบ้าง คุ้มค่าที่จะ เสียเงินกันไหมอะไรเงี้ย เออเนาะ สามารถดูคลิปนี้เป็นการพิจารณาได้คร่าวๆนะครับผมใช้ว่าคร่าวๆ เพราะว่าเราไม่ได้ทำข้อมูลละเอียดจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นไงอืมนะปืน K ทู C กระบอกเนี้ยก็ถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่ากระบอกเนี้ย <coughs> damage ค่อนข้างเยอะครับ damage อยู่ที่สามสิบหกหน่วยเลยนะครับผมเนาะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สวยมากครับกระบอกนี้นะครับ damage สามสิบหกหน่วยนะครับผมเนาะ อัตราการลั่นกระสุนจะอยู่ที่เก้าสิบหน่วย ความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่เจ็ดสิบห้าหน่วยถือว่าเยอะนะครับ ถือว่าเยอะ ส่วนตัวผมมองว่าเยอะนะ Aim Speed เนี่ยจะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าค่อนข้างหนักนะครับผมแน่นอนแหละมันเป็นปืนอะไรพวกจู่โจมอ่ะคงไม่ใช่ที่จะเดินเร็วหรอกเนาะ เอ่อแรงดีดแนวตั้งแนวนอนเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบหกทับสามสิบสาม นะครับผมเนาะส่วนระยะยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมเนาะ ก็ลองดูตัวนี้ก่อนนะครับผมก็ status จะประมาณนี้ถามว่าปืนตัวเนี้ยเอาเล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่ว่าคนไม่ค่อยเล่นกันนะครับอาจจะไม่ถูกใจหรือเปล่าอาจจะไม่เท่อะไรเงี้ยอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าปืนนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นก็ถามว่ามีเล่นไหมก็มีแต่มันมันประมาณแบบมันเล็กน้อยอ่ะมันประมาณถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ ผมให้แบบคร่าวๆนะอาจอาจจะมีคนเล่นสักสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราไม่ได้มีข้อมูลเชิงลึกขนาดนั้นว่ามีเล่นกี่เปอร์เซ็นต์แต่ อาอาศัยการที่เราแบบเจอในห้องอ่ะสมมติถ้าผมเล่นสิบห้องอ่ะโอกาสที่ผมจะเจอคนใช้ปืนเนี้ยผมจะเจอประมาณ หนึ่งถึงสอง ห้องอ่ะที่คนจะใช้ปืนเนี้ยเออก็คือประมาณสองในสิบอ่ะครับสองในสิบก็คือน้อยนะครับคนไม่ค่อยใช้แต่ถามว่าปืนนี้ใช้ได้ไหมอย่างที่บอกใช้ได้อยู่นะเออแรงแล้วก็นิ่งถ้าใส่คุมสี่เนี่ยแล้วคลิกขวาเนี่ยใส่คุมสี่แล้วเล็งคลิกขวานะปืนนิ่งเลยครับปืนนิ่งเลยปืนนิ่งเลยนิ่งเลยครับผมแต่ว่าเป้าอาจจะขัดใจหน่อย <laughs> นะนะครับผมเนาะก็ตัวเกมเอาเข้ามานะครับก็ สามารถเปิดได้นะครับผมเนาะเอาเข้ามานะครับใครที่ตัดสินใจอยากได้ไม่ได้ก็นะ ไปลุ้นกันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครดูที่คลิปผมแล้วเอ้ยมัน ผมอยากได้เออมันคุ้มอยู่นะครับเออคุ้มอยู่ที่จะแลกคุ้มอยู่ที่อยากจะได้ถาวรก็จัดกันได้เลยนะครับผมเนาะแต่ถ้าใครดูแล้วเฮ้ยไม่น่าสนใจก็ข้ามผ่านได้นะครับผมเนาะโอเค ส่วนวันเนี้ยกระบอกที่เราจะเล่นเนี่ยจะไม่ใช่ตัว King Knight นะจะมาเล่นใน King Knight King Knight ก็สุดมันน้อย จะมาเล่นใน King Knight นะ King Knight เนี่ย เอฟเฟกต์มันเยอะครับ King Knight เอฟเฟกต์มันเยอะ แต่เราไม่เล่นกระสุนมันน้อยแต่ที่เราจะเล่นเนี่ยเราจะเล่นเป็นซีรีส์โบนะครับผมคือซีรีส์ตัวนี้ที่ผมจะเล่นนะครับคือกระสุนเยอะหน่อยนะครับสี่สิบห้านัดนะครับผมเนาะ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับปืนแรงนะไม่ใช่ไม่แรงครับผมแรงแรงเอาเรื่องนะครับผมเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเกมนะครับเดี๋ยวให้ดูวิถีของตัวกระสุนก่อนละกันนะครับว่าตัวกระสุนนั้นออกยังไงนะครับเนาะวิธีกระสุนออกยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไม่จะไม่ได้ใส่คุมสีนะตอนทดสอบอ่ะเออแล้วเดี๋ยวเข้าไปในห้องค่อยใส่ฉายาคุมสีนะครับผมเนาะโอเค โอเคครับตอนนี้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหน้าตาของปืน K ทู C EBR นะครับ ลักษณะปืนจะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าใครอยากทดลองเล่นเนี่ยสามารถได้จากกล่องกล่องสุ่มปืนปืนสีน้ำเงินอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้วที่เราจะได้เป็นรายวันอ่ะมีโอกาสได้อยู่สำหรับปืนกระบอกนี้นะครับผมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองยิงให้ดูนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ฉายาคุมสีนะไม่ได้ใส่ฉายาเลยเลยใส่แค่โยกอย่างเดียว นะจะเริ่มจากการยิงค้างก่อนนะครับ <laughs> ดีดเป็นม้าเลยครับผมโอ้โหเอาเรื่องเลยครับนี่คือวิธีกระสุนนะครับโอ้โหเอาเรื่องครับเอาเรื่องเอาเรื่องไปครับเดี๋ยวลองเป็นแบบคลิกขวานะครับ คลิกขวานี่ปืน ปืนนิ่งนะครับผมเออกระสุนนิ่งมากเลยดูสิ นี่คลิกขวายิงค้างนะครับผมดูดิกระสุนแทบไม่ขยับเลยนะมีขยับเล็กน้อย นะครับคือกระสุนค่อนข้างเกาะกลุ่มมากเพราะฉะนั้นปืนเนี้ย จะเน้นยิงซะเป็นหลักจะเน้นเอ้ยจะเน้นยิงวะมันก็ยิงกันเยอะจะเน้นเล็งซะเป็นหลักอืมคิดว่านะถ้าให้ถ้าดูตามวิถีกระสุนนะผมเน้นว่าเน้นเล็งซะเป็นเป็นหลักจะดีกว่าครับอ่ะเดี๋ยวเราลองยิงแบบคุมนะครับ ก็นี่ขนาดคุมนะครับแต่จริงๆเวลาเรายิงอ่ะเราเราเราต้องกดเมาส์แต่เนี้ยผมไม่ได้กดเมาส์ก็คือจะให้ดูว่าถ้าเรายิงย้ำๆเนี่ยปืนมันจะดีดประมาณไหนก็จะดีดประมาณนี้แหละ ต่อมาเป็นคลิกขวานะครับคลิกขวาก็จะยิงย้ำๆเหมือนกัน ดูสิ กระสุนไม่ดีดเลยนะครับ ไม่ดีดเลยเนี่ย ถ้าใส่คุมสี่ปืนจะนิ่งมากครับผมเนาะ จะนิ่งแบบนิ่งเลย แล้วถ้าเกิดคลิกซ้ายแบบคุมล่ะ แบบกดเมาส์ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้กดเมาส์ลงนะ มันก็มันก็ยังดีดอ่ะ มันก็ยังดีดอยู่นะ เออ ไอเราก็คุมปืนไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอก แล้วก็คุมได้ประมาณเนี้ย ก็ ก็ถ้ายิงแบบคุมแล้วกดเมาส์กระสุนก็เกาะกลุ่มอยู่อย่างที่เห็นนะครับ กระสุนก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นในเกมกันดีกว่านะครับผมเนาะ โอเคครับ เราอยู่ในโหมดวางระเบิดนะครับ เป็นด่านที่ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ยังยังรู้สึกดีใจที่คนยังเล่นด่านด่านอะไรอยู่ ปืน เค ทู ซี เนี่ย ถ้าถ้าถ้าให้แนะนำนะ ตามความรู้สึกแล้วก็ตามประสบการณ์ที่ได้รับได้เล่นปืนนี้มา ไม่ควรบุก <laughs> เอาตรงแม่งเป็นปืนตั้งรับอ่ะในความรู้สึกนะ คือคือ พอบุกแล้วมันแบบมันมันยิงไม่ค่อยทันเขาอ่ะ ในความรู้สึกผมนะ คือถึงแม้เราจะดูเอ่อค่า status เนี่ยอัตราการลั่นกระสุนของของพี่แกเยอะก็จริงนะ แต่ว่าพอมาใช้จริงเนี่ยปืนค่อนข้างลั่นช้านะ ค่อนข้างลั่นลั่นช้าอย่างที่ผมยิงเนี่ย มันลั่นช้านะ มันเหมาะกับตั้งรับอ่ะเออเหมาะตั้งรับ เนี่ยเหมาะยิงประมาณอย่างเงี้ย <coughs> เหมาะตั้งรับมากกว่านะสำหรับปืน เค ทู ซี นะ อารมณ์เหมือนปืน เอส ซี อ่ะแต่ เอส ซี มันบุกได้ไง <coughs> ปืน เอส ซี มันบุกได้ แต่ปืนนี้มันไม่บุกไม่ค่อยได้วะแต่แต่พูดถึงมันขึ้นอยู่กับคนเล่นนะแต่แต่ส่วนตัวผมมองว่า ไม่อย่าอย่าบุกเลยปืนเนี้ย <laughs> ตั้งรับดีกว่านะครับ เออ ค่อยๆยิงต่อค่อยๆบุกค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออผมมองว่ามุมนั้นน่าจะเข้าท่ากว่า สำหรับปืน เค ทู ซี นะครับ อุ้ยไอ้เหี้ยกูหลับเลยกู ฝั่งนู้นเขาไม่ค่อยบุกกันมานะ เปิด อือหือ อุ้ยไอ้เหี้ยหลบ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 อือหือโดนอยู่ชิบหาย อืม ปืนเรา damage เยอะครับ ถึงแม้กระสุนมันจะช้าไปหน่อยนะ อืม แต่ก็ damage เอาเรื่องอยู่ครับปืนเรานะ อยู่ไหนเอ่ยบุกยากครับด่านเนี้ยถ้าจะบุกก็บุกถ้าไม่บุกก็ไม่บุกเลย อยู่บนอยู่บนอยู่บนหน้าต่าง อ่ะเอาระเบิดไป โดนอยู่ เอาเชี่ยกระสุนจะหมดก่อนแล้วมั้งเนี่ย เอาแก๊สไป อ้าวดีมากเลยที่กระสุนหมด ไม่ทัน <laughs> ปืนดีดอยู่นะ โอ้ยลูกซอง จะเล่นมุมนี้ก็ไม่ได้แม่งไกลเกินแฮสไน <laughs> ผมว่าปืนเนี้ยนะ ถ้ายิงในระยะกลางอ่ะกำลังดีเดี๋ยวใครไม่โยนมา
Double kill.
ขอปาแก๊สไปก่อนเผื่อมีคนไปวาง
Triple kill.
<laughs> ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย damage แรงก็จริงครับ แต่ปืนก็ค่อนข้างดีครับ แน่นอนแหละ เวลาเล็งมันเออเวลาเล็งอะเวลายิงมันต้องเล็งไง ถ้าไม่เล็งมันก็จะดีดอย่างเมื่อกี้แหละ มันจะยิงยากหน่อย แต่ขึ้นอยู่กับความชำนาญครับ ถ้าเราเล่น ถ้าเราเล่นบ่อยๆ เราจะรู้ว่าปืนเรานั้นควรยิงแบบไหน อะไรยังไง จังหวะไหน ควรยังไง เราจะรู้ครับ ถ้าเราเล่นประจำนะ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นประจำอ่ะ แทบจะไม่เล่นเลยปืนเนี่ย <laughs> เออ มัน มันในระยะใกล้มันสู้ใครไม่ได้ไง เหลือสไนตัวหนึ่งผมว่า สุดท้ายน่าจะเหลือสไนครับ ดูทรงแล้วไปไหนแล้วไปอยู่บน ไหนอยู่ไหน ขึ้นไหนเหอะ ไปไหนไปไหน โอ้โหแม่งวิ่งสู้ฟัดกันนะเนี่ย อือเรียบร้อย ตามหาตั้งนาน รู้เรื่องกระเบื้องราวสไนอยู่ตรงนี้ ใครวิ่งผ่านกล้องวะ เอ้ยวิ่งผ่านกล้องวะ วิ่งผ่านหน้า จะอยู่นานไม่ได้ เดี๋ยวสไนแม่งส่อง จะตายเอา เอาระเบิดไป ส่องนานไม่ได้ครับสไนพี่แกเขาส่อง เสี่ยงนะครับ เสี่ยงสไนมันกั้นฝั่งนี้ทำไมวะเนี่ย เห็นหัวอยู่แป๊บๆ อุ้ย ไอเชี่ยแตก ไม่ค่อยชอบเป้าอย่างนี้เท่าไหร่เลย อยากได้เป้าแบบอาร์คอะ <laughs> เป้าอย่างนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย จะวิ่งไปตรงๆแล้วก็สไนแม่งก็นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โดนเลือดเหลือหนึ่งชิบหาย นี่ไปไหนไม่ได้แล้วนะเนี่ยเลือดเหลือหนึ่งเงี้ยนะ ไอ้ที่เพิ่มเลือดก็ไม่มีด้วยโอ้โห ยิงผมเกือบตายอะครับ โอ้ยเหี้ยเอ้ย คือไปไปไปไม่ได้จริงๆตอนนี้ไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ อ่ะเราจะปาระเบิดอ่ะเอาระเบิดควันมา อ่ะโอ้โดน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  เอ้ามีคนเพิ่มเลือดให้ขอบคุณครับ อืม ปืนเรามันแรงเห็นไหมปืนเรามันแรงอ่ะถึงแม้กระสุนจะลั่นช้านะครับแต่มันก็ ชดเชยมากับ damage ที่แรงนะครับ แรงจริงแรงจริงปืนเนี่ยดีน้อยกว่า เอ เค ด้วย <laughs> อาจจะไม่ดีเท่า เอ เค นะ <laughs> ได้ระเบิดด้วยว่ะ อุ้ยเกือบแตกกู ฝั่งนู้นตัวตัวตึงเข้ามาครับ ต้องระวังนะต้องระวัง ยังไงต้องดักฝั่งนี้ครับ ปล่อยมาก็ได้เพื่อนเดี๋ยวยิงให้ ไม่รู้สไนยังเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่า ได้ได้อยู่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  ได้ตัวหนึ่ง ครับ เดี๋ยวออกมานะมึง ยิงมาแป๊กเลยนะ อุ้ยโอ้โหที่กูโดนระเบิดใครไม่ปาระเบิดวะ ปาถูกจังหวะด้วยนะ โอเคโอเคอยู่นี่แล้วกัน เลือดเราเหลือน้อย ใครเติมอ๋อเขาเติมเลือดให้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเปิดพกด้วย โอเค <laughs> โดนโป่งไป เฮ้ย
Bomb has been planted.
ใครวางวะ วางไหนวะ
Double kill.
อื ม กู้สิรออะไรล่ะ กู้เลย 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 โอ้ยจิ๊บหายแม่งจะทันอยู่แล้ว แม่งจะเสร็จอยู่แล้วชิบหายเอ้ย <laughs> กู้จะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ แม่งมาขัดทันพอดีชิบหายเอ้ย อีกนิดอ่ะอีกนิดเดียวจะเสร็จอยู่แล้ว โอ้ยแม่ง มาแตกต่อหน้าต่อตาเลยว่ะ ไปไหนก็ไม่ได้แล้วอ่ะ ต้องดักกันอยู่อย่างเงี้ย ตอดมาอยู่นั่นน่ะหลังคาน่ะเจอแล้วโอเคโอเค อืมอืมว้าว เอาแก๊สไป ส่งตัวแทนไป แล้วส่งแก๊สพิษไปเว้ย ต้องเคาะเอา เอแล้วเอแล้ว
Bomb has been planted.
อุ้ย โดนใครยิงตายวะ
Double kill.
โอ้โหแล้วเหลือดึงไอ้เหี้ย
Red team win.
เหลือดึงเหลือดึงใช่ไหมอ่ะเรามาต่อกันที่โหมด Deathmatch แบบสั้นๆนะครับผมก่อนที่เราจะจากลากันนะครับผม มันเล่นได้อยู่นะปืน K ทู C เนี่ยไม่ใช่ไม่ได้นะมันก็สนุกนะครับผมแต่ว่าไอ้เหี้ยแตกเลยก็ <laughs> มันปืนใจเย็นอะ เอาแก๊สไป อุ้ยชิโดนแก๊สตัวเอง ใครวะ เอ้าไอ้
Headshot. Chain headshot.
โอ้โหโอ้โห เออ
Kill.
เออ ยังไงก็ต้องระยะไกลวะ
Red team win.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย